ฉันทักทายทุกคน ชุมชนวิเคราะห์ติดต่อกับคุณ System GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากคุณต้องการคุณสามารถหยุดได้ คุณสามารถดูตัวบ่งชี้ทั้งหมดของบริษัทได้อย่างละเอียด ตอนนี้เราจะมาดูตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัท Genmab ADR ที่คือ GMAB การตรวจสอบดังกล่าวอิงตามข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Genmab A S อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Oncology Targeted Therapy มี ยี่สิบสอง องค์กรที่มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นตัวแทนค่อนข้างมาก ดูตารางการสั่งซื้อได้ที่ท้ายวิดีโอนี้ครับ ผลลัพธ์สำหรับบริษัทที่ศึกษาคือ เจ็ดจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ศูนย์จุดเก้า คะแนน หากมองโดยรวมจะเห็นทั่วทั้งตลาดหุ้นสหรัฐ สังเกตได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คะแนน ด้วยคะแนน เจ็ดจุดห้า แต้ม Genmab A S การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Genmab A S และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Genmab ADR มีการเปลี่ยนแปลงติดลบร้อยและ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Genmab ADR มีมูลค่า สิบสองจุดเก้าสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ และมีมูลค่าตามราคาตลาดของหมวดย่อยอยู่ที่ สี่สิบแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ Genmab A S คิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบหกจุดเก้าสี่สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นผู้นำในกลุ่มย่อย มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ ห้าจุดสองแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ และมีมูลค่าทุนของหมวดหมู่ย่อย สิบสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ Genmab ADR คิดเป็นสัดส่วน สามสิบหกจุดเจ็ดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าตามงบดุลแล้ว เราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Genmab ADR ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าสี่สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึงร้อยละ สามสิบหก การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดขององค์กร และมูลค่าตามงบดุลของหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษานี้มีหนี้สินทางการเงินมูลค่า ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปด พันล้านดอลลาร์ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ร้อยละสามของส่วนของผู้ถือหุ้น ระดับเครดิตของบริษัทดีมาก สอง คะแนน อัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์ ซึ่งดีกว่าค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอย่างมีนัยสำคัญ การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่ออัตราส่วนกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้ามีการประมาณการไว้เบื้องต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ลดลงร้อยละ สามจุดหนึ่ง จากระดับปัจจุบัน การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย ผ่านได้ ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ สี่ ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ เจ็ด ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยถึงร้อยละ สี่สิบสาม การประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดของบริษัทต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ารายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงร้อยละสามจากระดับปัจจุบัน การประเมินตัวชี้วัดการคาดการณ์ปริมาณการขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน ส่วนต่างอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ลบสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินความเป็นส่วนขอบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรตามหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึงร้อยละ สี่สิบ จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทคือ สี่แปดสองศูนย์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  เหรียญสหรัฐ ในขณะที่ในหมวดหมู่ย่อยนั้นมี หกล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินปริมาณทุนตลาดต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน กำไรต่อพนักงานอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ลบ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อย และตัวเลขของบริษัทอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานของบริษัทคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าพัน เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนหุ้นชอร์ตอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของหมวดย่อยที่ เจ็ดจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวบ่งชี้ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Genmab A S สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI สิบสี่ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นของบริษัทมีมูลค่าจริงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ดอลลาร์ ราคาประมาณที่คาดการณ์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดหกเก้า ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างราคาปัจจุบันกับที่คาดการไว้คือประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาดูตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อจะรวมข้อมูลการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับต่อสาธารณะทั้งหมดของระบบสารสนเทศ ในฤดูกาลนี้ GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการประเมินมูลค่าหุ้น Genmab A S ระบบสารสนเทศและการอ้างอิงการประเมิน GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายซื้อที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ การสั่งเปิดเนื่องจากบริษัทมีมูลค่าสูงพอสมควร การประเมินขององค์กรได้ดำเนินการตามวิธีการประเมิน ดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ สิบแปดจุดเก้าหก กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะปิดโดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดเซสชั่นการซื้อขายในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันนั้น เครื่องหมายการค้า บี พี เอ็ม ซี จะเป็นธุรกรรมการขายแบบตอบโต้ วิดีโอเกี่ยวกับธุรกรรมยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่อง Value ออเดอร์ที่สองจะปิดที่ราคาจริง ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่รับชมจนจบและใช้งานระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU.Markets